กองละครทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวนะคะ วันนี้มาถ่ายทำที่ Na-Thai นาต่ายค่ะ <laughs> เป็นฉากจบ นะคะ
ยาขี่
อย่าเขาอัดวิดีโอ อะไรนะคะ ลูกค้าเต็มเลยค่ะ นั่งนี่นั่งรออะไรกันคะ
ลูกค้าทาเส้น
ลูกค้าดูสิคะ ลูกค้าเต็มเลยค่ะ ทุกคน <laughs> นี่ วันนี้ก็มีคุณไพนะคะ มาถ่ายละคร
กลับบ้านครับ มาบ้าน มาบ้านเจ้ามาบ้านเจ้าของ
ค่ะ มาบ้านเจ้าของ
แต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้เศร้าหรอกผมเศร้าไล่ผมเศร้าตลอดชีวิตนะ
มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แล้วก็มีน้องๆนะคะ มา ยกทีมเลยค่ะ วันนี้
เอ๊ะบ้านเราหลังไหนนะ
อะไรนะคุณไผ่
บ้านเราหลังไหนนะครับ
บ้านเราหลังไหนก็ต้องเป็นหลังพิเศษสิคะคุณไผ่
บ้านเราหลังไหนครับ ไหนครับหลังนี้ <laughs> เจ้าเขาอยู่เจ้าเขาอยู่หลังนี้มันวะ
<laughs> หลังพิเศษเนี่ยไงคะ หลังพิเศษเนี่ย คุณไผ่ เนี่ยพิเศษมากเลยเห็นไหมมีกล้วยให้เป็นหวีเลย
ถ้าผมอยู่ได้ แล้วพี่อยู่ได้ไหมครับ นี
เอ่
ถ้าผมมาอยู่ได้
๊
แล้ว
ถ้าผมอยู่ได้
ถ้าผมอยู่ได้แล้วพี่อยู่ได้ไหมครับตรงนี้
คุณแล้ว ไม่บอก <laughs> กินยา
กินยาก่อน
แต่ละคนเริ่มหัว <laughs> อ่ะช่วงนี้กำลัง เซตฉากกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้เริ่มค่ะ แล้วเราก็จะถ่ายกันไปยาวๆเลยจนถึงดึก
เต็มหรือยังครับ เต็มหรือยังครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงนี้เต็มหรือยัง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ส่วนมาก
เต็มไหมครับ
เต็มไหมก็
เต็มไหม
ก็เต็มเนาะ
อยากจะบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีนะครับ
เต็มเต็ม
ถ้าเรามองไปฝั่งนู้นก็จะเห็นเป็นผาใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเราตื่นเช้าๆมาอย่างเงี้ยก็จะเจอ ภูเขาเจอผา นะครับและที่สำคัญอากาศแถวนี้โอโซนดีนะครับ
ค่ะ ดีมาก
กลางวันอาจจะร้อนหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดมาปีหน้าเนี่ยต้นไม้ก็จะโตใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือการันตี
นะครับ
คือกลางวันน่ะ ที่ไหนมันก็ร้อนที่นี่ก็เหมือนกัน
แต่ว่าพอเย็นๆตอนนี้ก็เริ่มจะมีลมนะครับ
ตะเวนตกดิน ตะเวนตกดินเนี่ยการันตีเลยว่าอากาศดีได้
ตอนนี้ก็มาเที่ยวได้ทุกอาทิตย์ทุกวันก็ได้ใช่ไหมครับ
มาเที่ยวได้เลยค่ะเข้ามาได้เลย
ใช่ไหมครับ
จะวันธรรมดาวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์
confirm ครับอากาศดีครับ อากาศดีรีสอร์ทสวย
ค่ะ
เจ้าของรีสอร์ทก็สวย
เฮ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ราคาพิเศษครับ
ราคาพิเศษ
ครับผมอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นช่วงโควิด
ช่วงนี
ถ้าเต็นท์ใหญ่ก็จะ
้ถ้าสมมุติว่าเต็นท์เล็กตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เต็นท์เล็กหกร้อย
เต็นท์เล็กจากราคา
เต็นท์เล็กหกร้อยคือจริงๆมีจากราคาแปดร้อย
ครับ จริงๆเราตั้งไว้ราคาปกติเจ็ดร้อยแปดร้อย
แปดร้อยจากแปดร้อยเต็นท์เล็กคือมีทั้งหมดสิบหลังเป็นห้องน้ำรวมนอนได้สองคน
แปดร้อยเหลือหกร้อยนะครับ อืม แล้วเต็นท์ใหญ่เหรอครับ
เต็นท์ใหญ่ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นเก้าร้อยเก้าสิบจากหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
ปกติราคา จากละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
ใช
เราไม่ให้เช่าในราคานั้นนะครับเช่าในราคาพิเศษก็คือ
่ อืม เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบคุ้มค่าครับมาที่นี่ไม่ได้แค่พักอย่างเดียวก็มาเจอกับเจ้าของรีสอร์ทสวยๆด้วยบรรยากาศดี
แม่ คุ้มค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
รีบมานะครับเดี๋ยวเต็มก่อน
เอ้ยมาได้ทั้งปีเลยนะคะ โอ้โหขอบคุณพรีเซนเตอร์ <laughs> นาไทย
อันนี้ผมพักยาวผมพักยาว ผมอาศัยมาพักพักฟรีครับ
เออพักฟรีค่ะพักฟรี
ฟรีครับนี่นะครับ
ห้องนี้ใช่ไหมคะ แถมแถมกล้วยให้คุณไผ่หนึ่งหวีค่ะ
ถ้าผมอยู่ได้ ก็บอกแล้วถ้าผมอยู่ได้แล้วพี่อยู่ได้ไหม
อันน่ะ อยู่ได้สิคะ
ยิงครับยิง
<laughs> อ่ะช่วงนี้รอค่ะ สวัสดีค่ะผม
อันอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
นี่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 แผ่นดิน
อันนี้คืออะไร
หัวเปียกหมดแล้วร้อนดิ
นี่แผ่นดินดูอันนี้
อันนี้คืออะไร
อุ้ยชื่อแผ่น
อันนี้อันนี้เห็นไหมลูก
ครับ
ดิน
เห็นไหม
สวัสดีครับ
ยิ้มหวานเนี่ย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 
ยิ้มหวานก่อนโอ้มามาเอามามา
เออ
โอ้ย
ลูกไส้กันย่ามันบ่เนี่ย ลูกชายคุณกัญญานะคะทุกคน
แล้วปากคนอื่นเลี้ยง งานบ่
เอ้าแม่ไปใส่คือบ่มาอุ้มลูกเนี่ยฮะ ฮะ
ลูกไหวลูก ลูกช้างแม่
เอา
ลูก
<laughs>
ตั้งแต่ออกมานี่คือให้ให้คนเลี้ยงเขาเลี้ยงให้วันเนาะ
แม่
นี่ไง
ก็เลยบ่ได้คุณแม่เลย
บอกคนเลย
ลูกลักษณะแบบบ่ได้ใกล้ฮอดเพราะแต่สามเมตรเลย
แม่นมอันนี้แม่นม
แม่นม
ไม่ได้ใกล้ธรรมดานะเข้าลักษณะสามเมตรนี่ลูกร้อง
แม่นมเลี้ยง
พี่เล็กหนูรู้แล้ว ถ้าหนูอุ้มไม่ได้ ต้องให้พี่เลี้ยงอุ้มไป นี่
พี่เลี้ยงอุ้มเข้าฉาก
อุ้มเข้าฉาก อันนี้กับไทเกอร์ลูกซ้าย
อุ้ยดูดูดู
คืออะไรนู่นนู่นนกมานกมา
พูดเอาอย่างนี้ดีกว่า
มันร้อน
จะนี่แล้วแหละ
แล้วน้องดูหัวเปียกหมดแล้วเนี่ย
ใช่แม่ตัวจริงอุ้ม
อะไรข้างบนอ่ะอะไรข้างบนอ่ะ
อะไรข้างบนไหนดูข้างบนสิ
เฮ้ยมีนกด้วยมีนกด้วย
ไหนดูนก
ไหนนั่นนู่นนู่นนู่น
นกมา
มีนกนกนก
มีนกด้วยมีนก
มาแล้ว
โอ้ ว่านถ่ายรูปหน่อยว่าน ว่านถ่ายรูป
อะไรครับ อะไรครับผม
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ไปเที่ยวกันไหมไปปั่นจักรยานกันไหม
ไปเที่ยวไปเที่ยวนี่แผ่นดินดูนี่แผ่นดินนี่
จังไดมาสั่งพ่อลูก
ไป ไปเที่ยวไปปั่นจักรยานกันปะ
นี่ดู ดูดิดูดิ
ยิ้มหวาน
ถอดแมสก่อนถอดแมสก่อนเอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย้
โอ ยตายแล้ว
เพิ่นห่อนเพิ่นห่อน
ห่อนห่อนห่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูปสามคนเลยเอ
งดหงิดงดหงิด
อย่าให้ลูกอย่าให้
เสียงดังด้วยไง
อย่าให้
อย่าให้ลูกโอ
เอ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 
เอะ
ลูก๊โอ
เต่งเล่งเต่งเล่งเต่งเล่งเต่ง
เอาแม่กันนะแม่อุ้มลูกกันนะแม่อุ้มลูกกันนะ
อะติ่งลิงติงลิงติ่งลิงติง
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ร้อนไงหนูร้อนอยู่เนาะ หนูร้อนอยู่
อะติ่งลิงติงลิงติ่งลิงติง
ลูกว่าแฉะแม่แต่เนาะ
ตายแล้ว
ลิงติงลิงติงลิงติง ลิงตกจางหางคอตก
มันร้อนไหม
จะจะจะ
เออเป่าพัดลมก่อนเป่าพัดลมก่อนเป่าพัดลมก่อนเนาะ
ต้องให้คนอื่นอุ้มแล้วล่ะต้องพี่เลี้ยง
เป่าพัดลมก่อน
แต่แต่ว่า
นี่ต้องขอบคุณพี่โอ๊ตด้ว
เอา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 ถ้วยกาแฟไหมนะมาเกิด
ย พี่โอ๊ตเขียนบทนะคะวันนี้มานี่ได้เลิกแล้วมันว่าพี่โอ๊ต
เออ ได้เลิกจะมาออกกล้องด้วย
เราบอกว่าเราจะมาเจอกันที่นี่ตั้งแต่กองขี้ดินอย่างเดียวนะ
เพราะว่าอันนี้จะเป็นแขกมา
ตอนนี้จนที่แล้วจนต้นไม้จะไงบ่
ตอนตอนนี้จนต้นไม้สิใหญ่พี่โอ๊ตเพิ่งเดี๋ยวมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้จังหวะสักที
สวัสดีครับสวัสดี
ฮะไป
อะอะ
ไปไหนอ่ะ
มันเป็นสิ่ง
อยู่ไหนวะหนึ่ง
รู้สึกว่ามัน ให้เสียง
หนึ่ง
ใช่
สองสาม หนึ่งสองว่า
นิ่งจังเลย
หนึ่งสอง สาม เมื่อไหร่จะยิ้มเสือยิ้มยากหนึ่งสองสามไหนโบเบ๋
สนใจมากเลยดู
หนึ่งสองสามวาย <laughs> อันนี้อยู่มือไหนเอ่ยอยู่มือไหนอาชีพที่อยู่มือไหน
ไหนมือไหนลูกมือไหนครับ
ชี้ซิอยู่มือไหน มือนี้เหรอวายไม่มี
บาย
เอามือนี้ต่างหากเออ่
นี
<laughs> เออใช่ใช่นิ่งนิ่งนิ่งพอแม่แกเล่นแล้วนิ่งมากเลย
สอ ง หนึ่งสองเอามือไหนเอ่ย
มือไหนลูกมือไหนครับ
มือไหนเอ่ยชี้ครับโอ้เก่งมาก
ล่มกองกลาง สนใจหรือง่วงเนี่ยฮะ สนใจหรือง่วงเนี่ยตอนเนี้ย
ได้ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
อ้าเยี่ยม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 อารมณ์ดี
เก่งมากได้เห็นรอยยิ้มหนูแล้ว ไหนขอหน่อย
ถ่ายรูปรวมกันหน่อย เชิญค่ะเชิญนักแสดงทุกคนค่ะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกเป็นเกียรติให้กับNa-Thaiเนี่ย <laughs> นี่ต้องขอบคุณ ลำยองด้วยนะคะ มีพิน มีพินมามอบให้เป็นของขวัญNa-Thai
นั่งนั่ง
นาต่ายด้วยวันนี้ตาค่ะ
ค่ะ
Na-Thai นาต่ายลำยองมรดกอีสานเรคคอร์ดนี่ขอบ
เอ
ดีดบ้างดีดบ้าง
จบแบบ
ดีดจังไหนดีดว่าเป็น
หมดเลย หนึ่งฟอนไส้หนึ่ง
ก็ทียังไงก็มีแต่ขี้เดียวมาไปใส่ กูอยากดีดได้เลยแล้วดิเนาะ
ค่ะ ขอเรียนเชิญ
โอเค โอ้ย ได้ดีดได้ด้วยไงใช่ใช่
น่ายากอ่ะ
มีรูปไหมนะ
สอง
โอ้ท่านะครับ โอ้โหท่าพี่ก๊อฟนะครับโอ้โหนะครับ
หนึ่งสอง
โอ้ โอ้โหสุดยอดโอ้โห โอ้โหนี่นึกว่าโอ้โหนี่นึกว่าอยู่ริมทะเล
เอาพอแต่กูอาย
โอ้ยแซ่บปะจ้า เฮ้ยสุดยอดนี่กองถ่ายเรา อาบน้ำก่อนก็ได้เห็นมาเริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว <laughs> โอ้ เรามากันน้อยๆคนเนี่ยพอมากันอย่างเงี้ยก็ ดีใจเด้อ
อบอุ่นใช่ไหม
ใช่แซ่บปะจ้า เย็นแล้วนะพี่เล็ก <laughs> ลองหมูกระทะเดี๋ยวมาค่ะ เป็นไงแม่
สวยนะ
<laughs> ดีอ่ะชอบอ่ะพอคนมาเยอะๆแล้วแบบเออ พออยู่เงียบๆก็เหงา เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบ เย็นแล้วนะพี่ตั้ม <laughs> เดี๋ยวอาบน้ำได้นะคะอาบน้ำก่อน พี่เจี๊ยบพี่โอ๊ตอยากได้ส้มตำ ส้มตำส้มตำแซ่บปะจ้าคุณกัญญา
จ้า
ฮะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
หิวหรือว่าจังไหน
ไม่ได้หิว
เออ
คือกินเพื่อที่จะกินยาแล้วก็สบาย
ยาอีหยัง
ยารักษาหลอดเสียงเพราะว่าคอแห้งคอแหบ
อุ้ยเศร้าไว้ๆเด้อเธอบสันเธอบ่มีแห้งมาด่าฉันนะ
เลย เธอเคี้ยวมากจริง
อะไรเขาแต่งงานแล้ว
ฉันทำไมไม่เห็น
เอาบนบทันดีไทยแหม <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆนี่ทำไม วันนี้มีแต่คนใจร้อน <laughs> ทั้งต้นไม้ก็อยากให้มันให้ไงไว้เนี่ยให้เวลามันนิดนึงได้ไหม อันเนี้ยก็แบบใจเย็นก่อนให้กองถ่ายได้ถ่ายก่อนได้ไหม
อร่อยแล้วเจอกินข้าวยังอ่ะ
กำลังค่ะ แบตฉันจะหมดจะไปหาแนวชาร์จกันเด้อ
กินข้าวด้วยนะเพราะว่าท้องอ่ะคนท้องคนไส้ต้องกินข้าว
เฮ้ยจริงเหรอ เนี่ยค่ะท้องค่ะทุกคน เนี่ยท้องค่ะ <laughs> เฮ้ยอีหยังวะ เชิญค่ะเชิญเสียอุ้ยพอจังเลย
ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนนอกสายตาฉันอาสาเมื่อแงงลูกเต้า
โอ้ย
เอ่อโทษโทษครับวงวงนี้เลิกกี่โมงอะ เดี๋ยวผมมาใหม่เลิกกี่โมงวงเนี้ย
สองทุ่มครับสองทุ่ม
แจ้งอ่ะชอบแจ้งเพราะว่าอะไรวะ
ถึงเช้า
อ่ะกูเปลี่ยนร้าน
เออดี กองถ่ายเรานะคะจะเซตที่ลานดอกหญ้าถ่ายกันนะคะ ข้างหลังคือแบบ
เอาของมาแล้วเอาบึ้งยังบางบาง กำไปยอมมือเล็ก
โอ้ โอ้ ไปแล้วถ่ายต่อแล้วค่ะ
ฮ่าฮ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตื่นเบิร์ด เป็นไงคะ เอ๊ะมันของเข้าฉากนะคะออเจ้ย
เฮ้ยอันนี้เฮีย
หืมอะไรเฮีย
ไม่เล็ด
เอ้ย
ยังไงล่ะเนี่ย
เนี่ยค่ะ
กินได้
คนเขียนบทยืนสวยอยู่ตรงนู้น
ของเขาฉากกินได้
ไม่หยุดเลยเราอ่ะไม่หยุดเลย
กินไม่หยุดเลยเราอ่ะ
โอ้ย เธอนั่นแหละ
แต่ที่พูดอยู่คือแม่
แม่ใครอ่ะ
แม่ยืนอยู่
นี่รอติดตามกันนะคะ จุดึง
จริงๆไม่รู้สึกว่า วิสัยทัศน์ของ ของ ของพี่ป้อนเนี่ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณทีมทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวทุกคนนะคะ
นั่งอยู่ขี้เกียจ
ทำไมมันไม่เข้ากัน มันละลายหมดแล้ว
Happy Happy birthday
นั่นแหละ
ทำไมคุณพงศธรต้องเป็นคนถือเค้กด้วยอะครับ
เอ้าเขาเนี่ยต้องยอมเขาลูก
อ่า
แล้ว
Happy birthday ครับ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ
พันห้าพันห้า
หมดแล้วหมดแล้ว อะไรนะ
พันห้าครับ
โอ๊ย เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า ขอบคุณที่เอาเค้กมาเซอร์ไพรส์แต่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าบอกว่าพันห้า ค่าขนมเค้ก
ซื้อมาแปดร้อยขายต่อพันห้าได้กำไรเจ็ดร้อยครับ ค่ารถมันไกลจากกรุงเทพ
จึงจนน้ำตาไหล
เนียนไหม
เนียน
เนียนไหมดิเป็นไง
หา ถามดูถามว่าแบบค่าหมูกระทะเท่าไหร่